การพระราชสมภพ ทุกวันนี้ผู้คนที่ไปเยือนเมืองเคมบริดจ์รัฐแมสซาชูเซตส์ ก็คงได้มีโอกาสเห็นจัตุรัสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สถานที่ที่สะท้อนความผูกพันระหว่างพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์นี้กับเมืองเคมบริดจ์ ที่ซึ่งพระองค์เสด็จพระราชสมภพ เมื่อวันจันทร์ที่ห้าธันวาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ณ โรงพยาบาลเคมบริดจ์หรือเมาท์ออเบิร์นในปัจจุบัน นายแพทย์ที่ถวายการเสด็จพระราชสมภพ พร้อมด้วยพยาบาลที่ช่วยดูแล เล่าว่า พระองค์เป็นทารกน้อยที่น่ารักที่สุด พระบิดาพระมารดาก็เป็นคนสมัยใหม่ไม่ต้องการพิธีรีตองอะไรเลย หลังจากประทับในอเมริกาได้ประมาณแปดเดือน พระองค์และครอบครัวก็เสด็จนิวัตกลับประเทศไทย ย้อนกลับไปเมื่อประมาณเก้าสิบปี เมืองไทยเวลานั้นมีประชากรเพียงสิบเอ็ดล้านคน ยังอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร และที่วังสระปทุม แวดล้อมด้วยธรรมชาติอันรื่นรม พระองค์ทรงเติบโตเจริญพระชนษาท่ามกลางธรรมชาติ ทรงเรียนรู้เรื่องน้ำต้นไม้และสัตว์เลี้ยงนานาชนิด ทรงได้รับการปลูกฝังในเรื่องวัฒนธรรมประเพณีไทย ทรงโปรดการเล่นกลางแจ้งกับสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์พระบรมเชษฐาธิราช ในขณะนั้นสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระองค์ทรงเป็นหลักของครอบครัว เนื่องด้วยสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก เสด็จสวรรคต ตั้งแต่พระองค์ทรงเจริญพระชนมายุเพียงหนึ่งขวบ เก้าเดือน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์สู่ระบอบประชาธิปไตย และปีถัดมา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงย้ายไปประทับที่เมืองโลซานส์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เมืองเล็กๆที่มีบรรยากาศแตกต่างจากเมืองไทยโดยสิ้นเชิง ชีวิตผู้คนที่นั่นดำเนินอย่างสงบเรียบง่าย แวดล้อมด้วยความสวยงามของภูเขา และทะเลสาบสีฟ้าสดใส พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสละราชสมบัติ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอานันทมหิดล เสด็จขึ้นครองราชย์ และทรงสถาปนาสมเด็จพระอนุชาขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช พระราชสถานะใหม่ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อครอบครัวราชสกุลมหิดลมากนัก โดยสมเด็จพระบรมราชชนนี ทรงโปรดให้พระราชโอรส พระราชธิดา ดำเนินพระชนมชีพอย่างธรรมดาสามัญมากที่สุด ทรงมุ่งอภิบาล อบรม ให้รู้จักหน้าที่ มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จากสหรัฐอเมริกา ประเทศที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณของเสรีภาพ สู่สวิตเซอร์แลนด์ ดินแดนแห่งประชาธิปไตยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกในเวลานั้น พระองค์มิได้ทรงคาดคิดมาก่อนเลยว่า จะเป็นพระมหากษัตริย์ในประเทศที่มีการปกครองระบอบประชาธิปไตย และได้มาเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงครองราชย์ยาวนานที่สุดในโลก